วันละนิด ถ้าไม่พูดอะไรเลยเหมือนกับไม่อยู่บ้านอยู่วัด พูดกันบ้าง สื่อสารกันบ้าง เพื่อรู้จักทิศทาง ชีวิตเราก็ต้องมีทิศทาง อย่าหลง ถ้าหลงก็ไปทางไหนก็ไม่ได้ไปจน จนในความหลงเนี่ย มันไม่จนในเหมือนเงินเหมือนทอง จนในความหลงมันมีสารพัดอย่าง เกิดเจ็บเจ็บตายได้ ทุกโศกล่ำไรเสียใจได้และจนในความหลง ต้องมีความรู้ ตรงที่มันหลงล่ะมีความรู้ สมัยครั้งพุทธกาลนี้ไม่มากดอกปัญหาต่างๆเหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้ ปัญหาต่างๆมีมากเหลือเกิน ถ้า ดูปัญหาหลักๆสมัยพระพุทธเจ้า ก็เห็นแต่ การบ้านที่สิทธัตถะได้ ค้นหาก็คือการเกิดเจ็บเจ็บตาย ซึ่งไม่มีคำตอบสมัยก่อนโน้น พระเจ้าปู่พระเจ้าย่าพระเจ้าตายพระเจ้ายายก็ตอบไม่ได้ เมื่อมีเกิด ต้องมีไม่เกิดเมื่อมีแก่ต้องมีไม่แก่เมื่อมีเจ็บต้องมีไม่เจ็บเมื่อมีตายก็ต้องมีไม่ตาย มองเป็นหัวคู่อย่างนี้ เลยไม่ยอมจน หาทางลองดู เรื่องเศรษฐกิจเรื่อง อาชีพเรื่องอื่นการเมืองการเมืองไม่มี แต่มีบ้างก็ไม่ถึงกับ เป็นการบ้านเท่าไหร่ การปกครองก็สมัยก่อนจากประเทศเดียก็เป็นแคว้นปกครองตามหัวเมือง ตามแคว้นต่างๆกบิลพัส ราชคฤห์ ปัตนะ พาราณสี อะไรต่างๆเป็นแคว้นไปสิบสี่แคว้น เรียกว่าเป็นรัฐ ก็ไม่ยากให้รวม เป็น เขตการปกครองเดียว แม้แต่เศรษฐกิจ ก็มีไม่มากสมัยก่อนแม้แต่ยุคที่ หลวงตาเกิดมานี่ก็ยังไม่มีปัญหาเท่าทุกวันนี้ เศรษฐกิจอย่าง สากยวงศ์นี่ ฟังดูสุทโธทนะ โกโทธนะโกโทธนะอมิโตธนะปมิตาอมิตาหมายถึงอู่ข้าวอู่น้ำ เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำ อวัฒนะนี่หมายถึงทรัพย์เป็นแหล่งทรัพย์หมายถึงข้าว ไม่อดไม่อยาก ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจแทบจะไม่มี เรื่องเศรษฐกิจก็มีไม่มากสมัยก่อนไม่มี รถลาไม่มีอะไรต่างๆมากมายถึงทุกวันนี้ ทุกวันนี้มีมากแม้แต่อาชีพก็มีมาก สมัยก่อนอาชีพไม่มี ปัญหาก็มีไม่มาก ตัวนี้มันมีบ้าง แต่มีปัญหาไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจ เกี่ยวกับการบริโภคอุปโภคเป็นเรื่องฟุ่มเฟือยไป ก็มี เรามีงานมีการก็มีเพื่อคนอื่น สร้างชุมชนให้คนอื่นได้ ต้องมีเศรษฐกิจรวมอยู่จุดใดจุดหนึ่ง เพื่อรับผิดชอบ สมัยก่อนมีแต่ อู่ข้าวอู่น้ำ อย่างประเทศอินเดียเนี่ยนั่งรถเป็นวันๆเนี่ย ทุ่งนาสีเขียว กองผักกองพืชตามทุ่งไร่ทุ่งนาเหมือนจอมปลวก ทุกวันนี้ยังมีอยู่ ทีนี้ทำไม จึงเกิดพุทธศาสนาขึ้นมาเพราะมองเห็นว่าการเกิดเจ็บเจ็บตายเนี่ย เป็นปัญหาที่ยังไม่มีใครตอบได้พระสิทธัตถะจึง เป็นการบ้านศึกษาเรื่องนี้ จนได้คำตอบเป็นพระพุทธศาสนาเป็นพุทธเจ้าขึ้นมา เมื่อเป็นพระเจ้าขึ้นมาก็เผยแพร่ การเหนือการเกิดเจ็บเจ็บตาย ตามหลักวิธีการต่างๆเกิดเป็นศาสนาเกิดเป็นพุทธบริษัทขึ้นมามีการปกครองกัน มีธรรมวินัยมีคำสอนต่างๆคำสอนต่างๆก็ไม่เกี่ยวกับการเกิดเจ็บตายก็มีเยอะแยะ มากมาย การปกครองบ้างการ พิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับทานกับศีลบ้างเกี่ยวกับ บุญกุศลบ้าง ก็มีเพิ่มขึ้นมา มากมายเกี่ยวกับธรรมวินัยบ้างปกครองกัน เมื่อมีปัญหาก็ต้องแก้ปัญหาไปก็เลยเกิดพระสูตรต่างๆแต่หมื่นสี่พันเรื่องมาบัญญัติทีหลัง แต่การรู้ธรรมเข้าไปหาสู่การเกิดเจ็บเจ็บตายมีไม่มาก ตามหลักก็มีอย่างที่เราศึกษาว่า สติปัฏฐาน มีกายานุปัสสนาสติปัฏฐานมีสติเห็นกาย หลักที่เขาไปหา การเกิดเจ็บเจ็บตายมองเข้าไปทางนี้ จากที่สิทธัตถะได้ หลงทิศหลงทางมา เป็นเวลาหกปีมาได้ทางว่าเออนี่ มีสติมาดูกายนี่ดูใจนี่ เห็นกายเห็นเวทนาเห็นจิตเห็นธรรม ที่มันแสดง มันโชว์ เมื่อดูแล้วมันก็โชว์ดูกายกายมันโชว์ มันมีอะไรตรงกายบ้าง อะไรเป็นปัญหาอันแก้ปัญหาตรงกายมันมีส่วนไหน เห็นกาย มีสติเห็นกาย เห็นกายเห็นอย่างไรมาเช่ตะวตาเนื้อดู มีสติเหมือนเราเอามือวางไว้บนเข่ายกมือขึ้นเห็นไหมเห็นยกมือขึ้นเห็นไหมเห็น มันดูแล้วมันเห็นสติมันเห็นมันใช่รู้เฉยๆมันรู้เห็น เมื่อกายมันแสดงออกมันไม่ใช่กายธรรมดา มันเป็นกายอยู่ในกายซ้อนกันลงไปกายในกายด้วย กายที่เป็นภพเป็นชาติเป็นขันธ์ห้ามี พอเห็นมันเป็นกายในกายมันก็ไม่ใช่อันอื่น เป็นสักแต่ว่าไปอันกายในกายกายใหญ่คือกายมหาภูตรูปคือกายใหญ่นี้ มันก็มี ของจริงของไม่จริง ไม่มีร้อนมันก็มีร้อนจริงๆแต่ไม่มีตัวร้อนเรียกว่ากายในกายไม่มีผู้ร้อนไม่มีผู้สุขผู้ทุกข์ในอาการเหล่านั้นมีแต่เห็น เดินตอบได้ว่ากายสักว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ก็แยกออกแยกออก กำหนดรู้ กำหนดด้วยการแจกแจง กำหนดด้วยการละ กำหนดรู้แล้วไม่พอกำหนดรู้ด้วยการแจกแจง แจงแจกแจงแล้วไม่พอกำหนดรู้ด้วยการละ เหมือนเราเห็นงูออกหนีจากงู ไปแล้วพ้นงูแล้วจึงเรียกว่า ไม่มีปัญหาแล้วเห็นกายไม่มีปัญหาเรื่องกาย เห็นเวทนาที่มันสุขมันทุกข์เกิดกับกายนี้ ก็เหมือนกัน ตามตอบเป็นตัวเดียวกัน มีภาวะที่เห็นตอบตัวเดียว ตัวเห็นเป็นตัวตอบ ไม่ใช่ตัวตอบหาตัวเฉลยเหมือนทำเลขคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์แฟกเตอร์อะไรต่างๆไปประกอบไม่มีส่วนประกอบ เอาตรงๆเข้าไป เวทนาก็คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้น เกี่ยวกับกายเกี่ยวกับจิตเวทนาในเวทนาเวทนาล้วนๆไม่เป็นไร เวทนาที่เป็นตัวเป็นตนเป็นสุขเป็นทุกข์นั่นน่ะอันนั้นเรียกเวทนาในเวทนาไม่ใช่ตัวตน เราเห็น มันก็แยกไปแยกไป กำลัง กระบวนการลื้อถอน มันก็ไปหาเป้าหมายในการ เกิดเจ็บเจ็บตายโดยตรงทางตรงเข้าไปนี้ แต่มันไม่ได้ตรงจริงๆถ้าตรงจริงมันไปไม่ได้ต้อง มี อุบาย เหมือนเราขึ้นเขาหน้าผามันชันขึ้นตรงไม่ได้ต้องเอียง เหมือนทางขึ้นดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ ถ้าขึ้นตรงๆในเจ็ดกม มันขึ้นไม่ได้ ต้องขึ้นอ้อมไปยี่สิบสามกม มันจึงขึ้นได้ลดลาขึ้นได้ พาหนะหนักๆขึ้นได้ หลวงตาเคยเดินขึ้นสายตรงเจ็ดกมนะ แล้วเดินขึ้นสายไม่ตรงยี่สิบหกกมเดินทำตามทางรถยนต์ ก็ลองดูทั้งสองทาง ขึ้นดอย ภูกระดึง ก็ขึ้นตรงไม่มีทางรถยนต์ ต้องเหนื่อยหน่อยถ้าไม่ทนก็ขึ้นมาได้การเห็น ตรงๆแต่มันไม่ใช่ตรงเห็นกายสักว่ากายงั้นมีอุบายแล้ว พอเห็นกายเป็นกายมันไม่มีอุบายมันตรงเกินไปมันขึ้นมาได้เป็นตัวเป็นโตเป็นตน กายก็มันร้อนก็คือร้อนมันสุขคือสุขมันทุกข์คือทุกข์มันไปไม่ได้ มันก็เห็นเลยว่าเห็นสักแต่ว่ามันลาดแล้วลาดแล้วลาดแล้ว กายสักว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เวทนาที่เป็นสุขเป็นทุกข์มันลาดลงไปสักว่า มันลาดแล้ว ถ้าเป็นเวทนาล้วนๆมันไม่ไปได้ไปไม่ได้มันตัน หากตามภาพด้วยเขา มันขึ้นไม่ได้มันลาดมาลง เราจึงเห็นกายสักว่ากายเวทนาสักว่าเวทนา เอาใช่ทางนี้ลองดูอ้าวมันเอียงง่ายๆมันง่ายๆไม่หนัก มันเป็นเครื่องทุ่นแรง เอาว่าเห็นสักแต่ว่าสักแต่ว่ามันทุ่นแรงแล้วไม่ยาก แต่ก่อนมันล้วนๆเวทนาก็เป็นสุขเป็นทุกข์ทันที มีตัวมีตนในเวทนา แน่นหนามาก จนเป็นดุ้นเป็นก้อนเป็นภพเป็นภูมิอยู่ตรงนี้ เมื่อเห็นว่าเวทนาสักว่าเวทนาแล้วเนี่ยมันก็ลาดลงไปเอียงลงไป ตอนที่มันหนักก็กลายเป็นเรื่องเบา เรื่องมันยากกลายเป็นเรื่องง่ายไป มา สร้างความเห็นมาทำไม่แจ้งด้วยทั้งเห็นทั้งทำไม่แจ้งด้วย เห็นก็เรียกว่า มุตติ มุตติแปลว่าเห็นแล้ว จาคะ มุตติจาคะ จาคะชำระแล้วย่อยแล้ว ปฏิมุจโค ตาม ธรรมจักรที่พระเจ้าแสดง ทำให้ หมดไป ไม่มีที่ตั้งเวทนาไม่มีที่ตั้ง ตั้งอยู่ในกายก็ไม่ได้ตั้งอยู่ในเวทนาก็ไม่ได้ในเวทนามันไม่มีเวทนาให้ตั้งมันมีแต่แต่ว่ามันตั้งไม่ได้ ถอดออกชักสะพานออก เวทนาก็มีที่ตั้งสุขก็ไม่มีที่ตั้งทุกข์ไม่มีที่ตั้ง กระบวนการมันก็ ไม่ยากนะเมื่อเห็นอย่างนี้ ก็มองไปเป็นกระแสอะไรก็เฉลยตรงนี้ได้เลยมา เห็นจิตก็เหมือนกันเห็นธรรมก็เหมือนกัน จนเห็น สี่อย่างนี้กายเวทนาจิตธรรมเป็นรูปเป็นนาม ได้หลักได้แหล่งรูปนามมันบอกระบาดนะ สูตรมันบอกสูตรแห่งรูปแห่งนามมันบอก มันพาไป เหมือนทางถูกมันบอกถูกทางผิดมันบอกผิดคนเดินทางก็จึงไม่ผิดไม่ถูกมันผิดเพื่อให้เกิดความถูก มันถูกเพื่อให้เกิดความถูก มันทุกข์เพื่อให้เกิดความไม่ทุกข์มันก็มีทางไปแบบนี้ แต่ก่อนเป็นสุขเป็นทุกข์ แบบนี้พอเห็นทางเห็นมันสุขมันทุกข์ มันไม่ตันละ ถ้าเป็นผู้สุขผู้ทุกข์มันตันแล้วถ้าเห็นมันสุขมันทุกข์ไม่ตันเลยบัดนี้ แต่ว่าเออเออไปเรื่อยๆไป มันก็มีอันหมู่นี้มันมีอยู่ในโลก เป็นรสชาติของโลก สัตว์โลกก็ติดรสตรงนี้ติดสุขติดทุกข์ ผู้เห็นโลกอย่างนี้ก็ไม่ได้ติดแล้ว ไม่ได้ติดไม่มีค่าสุขก็ไม่มีค่าทุกข์ก็ไม่มีค่า มันก็ไปอย่างนี้ ทางมันบอกไปอย่างนี้ จากพูดสั้นๆเพียงสองนาทีก็จบ แต่ภาคปฏิบัติจริงๆอ่ะมันจบง่ายแต่ว่าการ เห็นนี่มันเยอะแยะ เหมือนบอกให้หุงข้าวดูสิ หุงข้าวไม่ใช่หุงข้าวธรรมดา เพียงแต่บอกว่าหุงข้าว แต่วิธีหุงข้าวมันมีขั้นตอน หุงเป็นหุงไม่เป็นหุงยากหุงง่าย ก็มีขั้นตอน เหมือนบอกต้มไข่ต้มไข่เป็นไหมต้มเป็น ถ้ามาไล่ดูมันก็ไม่ง่ายเหมือน บอก เหมือนเราทำงานกวาดบ้านไม่ใช่กวาดบ้าน มันก็มีขั้นตอน คนทำงานก็มีผิดมีถูกถ้าไม่ทำงานก็ไม่รู้จักผิดจักถูก ทำอะไรก็เหมือนกันมาศึกษาชีวิตเรานี้ก็เหมือนกันล่ะเนี่ยเป็นสูตร ที่เขาหาภาวะที่เกิดเจ็บเจ็บตายได้ กระบวนการมันไปทางนี้ มันก็ไปตรงๆแบบนี้ เมื่อเห็นรูปเห็นนามเห็นรูปเห็นนามตามความเป็นจริง รูปนามก็บอกมันมีอะไรบ้างอยู่ในรูปในนามนี้มีความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์มีความใช่ตัวตน ในรูปในนาม ความไม่เที่ยงถ้าเราไม่รู้ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ถ้าเรารู้ความไม่เที่ยงเป็นปัญญา ถ้าเราไม่รู้ความเป็นทุกข์เป็นทุกข์ เมื่อเรารู้แล้วความเป็นทุกข์ไม่เป็นทุกข์เป็นปัญญาไปเลยไปเพราะมันเห็น เห็นที่มันมีปัญหามันเลยมีปัญญา อะไรที่เป็นความไม่เที่ยงอะไรที่เป็นความเป็นทุกข์อะไรไม่ใช่ตัวตน มันก็เปลี่ยนไปเป็นปัญญาเป็นปัญญา ปัญญาเป็นตัวเฉลยตัวล่างบางของสิ่งต่างๆไป อะไรที่มันเกิดขึ้นการเกิดมันไม่ใช่เกิดในลักษณะที่มัน ตามหลักวิทยาศาสตร์มันเกิดเพราะเหตุเพราะปัจจัยที่มันเห็นได้ไม่มีใครทดลองไม่มีเครื่องมือทดลอง เป็นการสัมผัสด้วยการกระทำของผู้ปฏิบัติ เมื่อไม่เกิดมันก็เป็นการสัมผัสเรา มันเกิดมันเกิดยังไงเกิดสุขเกิดทุกข์ยังไง เกิดแก่มันเป็นยังไงความเกิดเป็นทุกข์เหรอ ชาติปิทุกขา ชาติปิทุกขาชราติอนัตติตานาหังอธิกัลยาณังกโลมิ เทวทูตทั้งสี่ อ้าวความเกิดเป็นทุกข์ยังไงไม่ใช่ทุกข์ ความเกิดเพื่ออะไรเพื่อไม่เกิดแล้วไม่เกิดมันไม่มีอะไรมันไม่เกิดมันก็ไม่ทุกข์ ความเกิดไม่เป็นทุกข์ความเจ็บไม่เป็นทุกข์ความเจ็บไม่เป็นทุกข์ความตายไม่เป็นทุกข์มันก็ต่อไปเลยวะนะ เดินทางอยู่บนนี้ มันกระบวนการมันไปทางนี้ ไม่ยาก ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับสิทธัตถะสิทธัตถะได้ข้อเฉลย ได้ข้อตอบ จากการภาวนาจากกรรมฐานเนี่ยได้ข้อตอบได้ข้อตอบคือ เห็นกระแสแห่งพระนิพพาน ได้กระแส เป็นญาณทัศนะเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี ไม่ใช่วิทยาศาสตร์มันเป็นธรรมชาติ กฎธรรมชาติ ธรรมชาติกฎของธรรมชาติ อาการธรรมชาติ มันมีสิ่งนี้สิ่งนี้มันต่อกันไปมันธรรมชาติเหมือนมีดวงอาทิตย์ มีดวงอาทิตย์ก็มีก้อนเมฆ มีก้อนเมฆก็มีฝนตก เมื่อมีฝนตกถนนก็เปียก เมื่อถนนมันเปียกน้ำก็ท่วม มันน้ำท่วมก็เกิดการเสียหาย เมื่อฝนตกน้ำท่วมถนนเปียกเราเดินไปถนน เราก็ลื่นพอเราลื่นเราก็ล้มพอเราล้มหัวก็ไปถูกตอพอหัวถูกตอหัวก็แตกพอหัวมันแตกจึงไปหาหมอหมอก็เย็บแผลพอเย็บแผลแผลก็หายกลับบ้านได้ มันไม่ใช่เรื่องทุกข์มันเป็นปัญหามันเป็นเรื่องเกิดขึ้นเป็นเหตุเป็นปัจจัย แต่เรามารู้เราโอ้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  ก็เลยมีแต่เหตุปัจจัย ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้า ผู้ใดเห็นพระพุทธเจ้าผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท คือเนื่องด้วยกัน มีคำตอบง่ายว่า ทุกสิ่งทุกสิ่งเกิดแต่เหตุ จะดับก็ดับที่เหตุ ได้คำตอบง่ายๆพระอัจฉริ ได้หลักเท่านี้นะเป็นพระอรหันต์เลย เป็นอาจารย์ของสารีบุตร เป็นองค์สุดท้ายด้วย จากโกณฑัญญะ วันแรกโกณฑัญญะได้เป็นพระอรหันต์สองวันสามวันวัปปะภัททิยมหานามะอัสสชิคนสุดท้ายเลย อัสสชิได้หลักนี่เลย เออทุกสิ่งทุกสิ่งเกิดแต่เหตุเนาะ ถ้าดับก็ดับที่เหตุเลยเอาเท่านี้พอแล้ว ออกไปเผยแพร่ศาสนา พระเจ้าสั่งเลยไอ้ พวกเรามีเท่านี้จัลทะภิกขเว จาริกังพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะไป ไปคนละทางอย่าไปทางเดียวกันพวกเรามีแค่นี้ ไปบอกเพื่อประโยชน์ของหมู่ชนเพื่อความสุขของมหาชน แม้เราก็จะไปยังอุรุเวลาเสนานิคม ไปคนละทาง ปรากฏว่าอัสสชินี่ เดินวนเวียนอยู่แถวพาราณสีเนี่ย แถวตำบลอุรุเนี่ย อัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัททิยมหานามะก็อยู่แถวแถวนั่นละ แต่อัสสชิอยู่แถวแถวนี้ ปรากฏว่าสารีบุตรที่ว่าอุปติสสะ ไปศึกษากับอาจารย์สนชัยเวรุตบุตรจบ ไม่พอใจหาศึกษา จะมาเจออัสสคิ บวชใหม่ไม่กี่วันนะ มาเห็นหน้าเลื่อมใสมาถาม อัสสคิก็บอกว่าอาตมาบวชใหม่ ยังไม่เทศไม่ได้ดอก เอ้าขอพูดสักหน่อยก็พอไม่ต้องพูดมากหรอกพูดสักหน่อย อาชีก็เลยบอกว่าทุกสิ่งทุกสิ่งเกิดแต่เหตุดับก็ดับที่เหตุเท่านั้น สารีบุตรเรียกว่าเป็นมานพอุปติสสะยังไม่บวชนะชื่อว่าอุปติสสะมานพ ได้ดวงตาเห็นธรรมทันที โอ้ทุกสิ่งทุกเกิดเกิดแต่เหตุดับก็ดับที่เหตุ ได้บรรลุธรรมขั้นต้น เป็นพระโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลขั้นต้น พอใจจะกราบอัสสคิ ขอถึงอัสสคิเป็นสรณะเป็นอาจารย์เป็นที่พึ่ง อัสสคิก็บอกว่าอย่าเลย มีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเรา ให้ถึงพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์โน่น ปฏิสสะถามพุทธเจ้าตรงไหนโอ้อยู่ราชคฤห์โน่น กราบพระอัสสคิเดินทางไปพบพุทธเจ้า ตั้งแต่นั้นมา เอาอัสสคิไว้บนหัวอยู่ตลอดเวลาแล้วยินข่าวอัสสคิอยู่ตรงไหน อุปติสสะนอนหันศีรษะไปทางนั้นทันที สืบหนังตลอดเวลา หันหัวไปเคารพ ได้เท่านี้เหตุเกิดแต่เหตุดับที่เหตุ พระศาสดาสอนเรื่องนี้เท่านี้ แล้วก็อะไรมันก็มีอยู่ตรงนี้มันหลงหรือ ทำไมมันหลงเพราะไม่รู้ทำไมไม่รู้เพราะไม่มีความรู้ ที่มันทุกข์เพราะหลงที่มันโกรธเพราะหลง ไม่ใช่ไปห้ามให้มันทุกข์ไม่ใช่ไปห้ามให้มันโกรธ เพราะมันหลงตรงนี้ก็มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายถ้าไม่หลงมันก็ไม่มี ความเกิดก็ขอบคุณมันความเจ็บก็ขอบคุณความเจ็บไม่มีทุกข์เลยความแก่ก็ขอบคุณความแก่ไม่มีใครแก่เพราะความแก่ไม่มีใครเจ็บเพราะความเจ็บไม่มีใครตายเพราะความตายเลย ศาสนาต้นๆเกิดแค่นี้ พระสงฆ์ทั้งหลายก็สอนแค่นี้ ต่อมาจึงมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มีรูปแบบต่างๆก็ ขยายเป็นเป็นวัฒนธรรมประเพณีไปศาสนพิธีศาสนวัตถุศาสนบุคคลศาสนธรรม ศาสนพิธีนี่มากมายเต็มบ้านเต็มเมือง ศาสนวัตถุก็มากมายเต็มบ้านเต็มเมือง ศาสนบุคคลก็มีมากมาย เต็มบ้านเต็มเมืองศาสนธรรมมีอยู่ในหัวใจทุกคน ไม่ใช่เป็นข้างนอกเลย มีความรู้สึกตัวเป็นศาสนธรรม มี เมตตากรุณาเป็นศาสนธรรมมีความไม่โกรธไม่โลภไม่หลงเป็นศาสนธรรม มีศีลมีสมาธิมีปัญญามีศาสนธรรมอันเดียวกันเป็นคนคนเดียวกัน เรียกว่ามีธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้า ผู้ใดเห็นพระพุทธเจ้าผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาท ไอ้จบาทคือมีเหตุเกิดขึ้นดับที่เหตุเกิดที่เหตุดับที่เหตุเรียกปฏิจจสมุปบาทถ้าเราจะทุกข์ก็ไม่ใช่เราทุกข์มันเกิดอะไรก่อนที่จะมันทุกข์ มันก็มีเหตุโอ้มันทุกข์มันหลงเนาะ เราหลงก็เหมือนกันกับคนหลงคนโอนคือคนทุกข์เขาหลงเนาะ คนที่หลงเนี่ยไปควรที่ไปโกรธเขาน่าเห็นใจคนที่หลงเราหลงก็เหมือนกัน ถ้าหลงมากๆก็ทำลายร่างกันได้เพราะคนหลงจึงมีปัญหาต่อโลก ฆ่าตัวตายฆ่าคนอื่นตาย บางทีก็โลภเอาของคนอื่นมาเป็นของตนเอง เมื่อหลงมากๆก็เดือดร้อน เราจะไป จับคนที่หลงไปฆ่าทิ้งนั่นก็ไม่ใช่ ไม่เราจึงจะไม่ให้คนหลงเกิดขึ้น มีคุกเป็นตารางแล้วมีกฎหมายมันก็ยังหลงกันอยู่เพราะมีนี้มีกรรมฐานเนี่ย มีกรรมฐานเนี่ยเป็นรากเหง้าของการแก้ความหลง เหมือนต้นไม้ ความหลงเหมือนกับใบไม้ แต่มันมีรากที่มันเกิดไปขึ้นมา รากความหลงคืออะไรคือมี ตามีหูจมูกลิ้นกายใจมีรูปมีนามเมื่อเราไม่รู้มันก็หลงตรงนี้ ถ้าเรารู้ตรงนี้ก็ไม่หลงไม่ต้องไป ฆ่ากัน ถ้าเราไป ฆ่ากันเหมือนภาคใต้ทุกวันนี้ มันก็เดือดร้อน เราก็ต้อง ช่วยกัน ทำไงจึงจะไม่ให้คนหลง ก็สอนธรรมะกันมีสติมีสัมปชัญญะแล้วก็สอนกันอยู่แต่บางคนก็สอนไม่ได้เหมือนบัวใต้น้ำก็มีเหมือนกัน ปล่อยทิ้งไป เมื่อมันอยู่ไม่ได้กับหมู่ก็จับมันไปติดคุกติดตารางเพื่อไม่ให้มันทำให้คนเดือดร้อน มันก็มี รัฐธรรมนูญแบบนี้ ขึ้นมาเพื่อให้สังคมอยู่ร่วมกันด้วยความสุขสงบ หลายหลายแบบ ถ้าเราจะอาศัย กรรมฐานก็ไม่ทันเวลาไม่เพียงพอ พอคนเข้ามาถึงตรงนี้มันก็แป๊บเดียวมันก็จบไปเลย ถ้าคนไม่เข้าถึงตรงนี้ก็มีเยอะแยะ อย่างอาจารย์สนชัยวิรัตบุตรถามอปฏิสสะ ว่าคนในโลกนี้คนหลงกับคนโง่กับคนฉลาดอันไหนมากกว่ากัน อปฏิสสะตอบว่าคนฉลาดมีน้อยคนโง่มีมาก เราบอกอุปติสสะไปไปหาคนฉลาดซะเราจะอยู่คนโง่เนี่ย มันก็มีอย่างนี้มาตั้งแต่โน้นแล้ว ถ้าไม่ใช่อย่างปฏิสสะนี่มันก็ไม่ไปไหนละก็หลงอยู่ตรงนั้น เราจึงไม่ยอมจำนนมันตัวหลงน่ะ เวลามันหลงก็เพียงเป็นตัวรู้ขึ้นมาเวลามันโกรธก็ไม่โกรธขึ้นมารู้ขึ้นมา เวลามันทุกข์ก็รู้ขึ้นมาอย่าไปจำนนมันลองดู เป็นอุปติสสะสักหน่อยก็ได้ อย่าไปจำนนต่อความหลงอย่าไปจำนนต่อความโกรธอย่าไปจำนนต่อความทุกข์ ให้มีความรู้สึกตัววิญญาณแห่งพุทธะขึ้นมา เรียกพุทธจริต ให้รู้รู้ความตื่นเบิกบานขึ้นมาในสิ่งที่มันมืดมน ขึ้นมาแล้วฝึกตนสอนตนอย่างนี้ เราจึงมีไม่มาก เอาใส่กระเป๋าเข้าไป อยู่ในตัวเราเวลามันหลงรู้สึกตัวซะ เวลามันโกรธรู้สึกตัวซะเวลามันไม่เที่ยงรู้สึกตัวเวลามันทุกข์รู้สึกตัว เวลาอะไรที่มันแสดงไม่ใช่ตัวใช่ตนรู้สึกตัว มันก็ไม่มีค่าอะไรหรอกมันก็เหนือการเกิดเจ็บจะตายได้ในชาตินี้เอง